สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้คุณตาวิถีไทย กับพาท่านผู้ชมมาเฮ็ดกับข้าวกับปลากินคือเก่าเนาะครับเนาะป้ามื้อนี้ เฮ็ดแนวกินแนวอยู่แซ่บๆอีกมื้อนี้ท่านผู้ชมเอ้ยเออเฮ็ดแนวแซ่บๆเนาะ อืมแซ่บได้ท่านผู้ชมเอ้ยคุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกทีเพิ่นว่าเออ อันดับแรกเราต้องคั่ว มื้อนี้สิเฮ็ด พะแนงเนื้อสู่กินมื้อนี้ท่านผู้ชมเฮ็ดพะแนงเนื้อเออ ท่านผู้ชมเคยกินพะแนงเนื้ออยู่บ่บอกคนบอกเคยกินครับ <laughs> เออพะแนงรสเด็ดอร่อยอร่อยนี่แหละแซ่บๆว่า อืม โดยเฉพาะคุณตาวิถีไทยเป็นคนเฮ็ดนี่ปัดทิโท บิดหูบ่ออกเพิ่นว่า <laughs> แม่นอีหลีบอกคุณตาวิถีไทยเพิ่นว่าเออเพิ่นขี้โม้ว่าเพิ่นเคยเป็นกุ๊กมาก่อนเพิ่นบอกเป็นลูกมือกุ๊กเพิ่นว่าเอออยู่แถวกรุงเทพกรุงไทยพุ่นละไปหารับจ้างรับบ่ายเออแต่ตอนนี้ก็นานมาแล้วแหละเมื่อสิบยี่สิบปีที่แล้วว่าซั่นโหมันคือสิเหิงแท้ เออคือสิเหิงแล้วมันก็ลืมเบิดแล้วเพิ่นว่าเออวิชาเฮ็ด ลูกมือกุ๊กนี่ก็ลืมเบิดแล้วเพิ่นว่าบ่ลืมบ่ลืมท่านผู้ชมเนาะอืมบ่ลืมบ่ลืม เฮาเฮ็ด เฮาก็เฮ็ดกินเห็นกุ๊กเขาเฮ็ดเฮาก็เบิ่งตามกุ๊กเขานั่นแหละอืมเขาเฮ็ดไปใดก็ดีว่าง่ายๆไป เออ นี่ คั่วให้มันจะ ให้มันแตกมันแล้วก็ใส่อันนี้จักน้อยเนาะท่านผู้ชมเนาะอืม ให้มันแซ่บๆเฮ็ด ของอยู่ของกินอ่า เห็นบ่ พะแนงเนื้อเข้มข้นไปว่าง่ายๆไป รสเข้มข้นอืมแซ่บๆนี่มันต้องมีเสียงกระทะนะ เคาะก๊อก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 เออเห็นบ่เห็นบ่ เออต้องเคาะก๊อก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  มันคั่วอันนี้หอมแล้วเราก็เอาเนื้อลงไปเนาะเนื้อคั่วลงไป อ่าแซ่บๆพริกแล้วก็อันนี้เครื่องเทศนะ แล้วก็ไอ้หอมไอ้ใบมะกรูด พริกแล้วก็ใบมะกรูดแล้วก็มี อันนี้มะเขือนะใส่เข้าไปเลยมะเขือ อืม คั่วใส่น้ำกันเนาะคั่วใส่น้ำกัน เออแซ่บๆมือนี้ท่านผู้ชมฮะอืม เสร็จแล้วก็ใส่หางกะทิเข้าไปนะหางกะทิ เออแซ่บๆหางกะทิ หางกะทิบ่พอนะเราต้องเทน้ำใส่เข้าไปอีกนะ น้ำกินน้ำดื่มเฮานี่ละนะมันมีหางกะทิใส่เข้าไป อ่าแซ่บๆ ท่านผู้ชม เห็นบอกคุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกทีมันมาแซ่บนะท่านผู้ชมไหม โดยเฉพาะพะแนงเนื้อนี่อ่าเป็นอาหารที่กินกับข้าวเจ้าได้ดีนะอ่า ใส่เข้าไป น้ำ อ่าแซ่บเพื่อมันบกลงเนาะท่านผู้ชมเนาะเพื่อมันบกลง อืมนี่นี่ เพื่อมันบกลงกับพอดีนะนี่นี่ อ่า คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที แซ่บๆนะ กับข้าวคุณตาวิถีไทยนี่ ทีนี้ก็รอให้มันเดือดๆเนาะท่านผู้ชมเนาะเดือด
กระเทียมหน่อยดิ ข้าวซื้อแล้วจ่ายเลย
อ๋อ
พริกเยอะ
อ๋อพริกแกง
นี่
รสดีรสดี
นี่เด็ก
อ๋อมาแล้วเออเออเออ ที่ซื้ออะไรที่มันขาด มี อันนี้นี่นี่ เดี๋ยวก็วางทองอยู่ แซ่บๆท่านผู้ชมเลยมื้อนี้คุณตาวิถีไทย เข้าครัวทำพะแนงเนื้อสัน อ่า เนื้อสันแซ่บๆท่านผู้ชมเลยอ่าเดี๋ยวเฮา คั่วแล้วก็ให้มันออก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 เนาะท่านผู้ชมเนาะแซ่บๆอืม เริ่มเดือดเลยนะท่านผู้ชมเอ้ยเออเดือดพัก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 อ่าวิดีโอของคุณตาวิถีไทยนี่มีแต่ค้างเพิ่นเว้า เวลาเฮ็ดไปจักหน่อยแล้วผัดค้างเออจักมันเป็นมีสังมันจังค้างว่าซั่น <laughs> เออค้างได้ท่านผู้ชมเอ้ย เออ
ตัวเป็นเมียฝรั่ง
เครื่องปรุงเฮาก็มีบ่กี่อย่างเนาะท่านผู้ชมเนาะ มีอ่าน้ำมันหอยอ่าน้ำมันหอย แล้วก็มีรสดีเนาะรสดี แล้วก็มีน้ำตาลปิ๊บน้ำตาลปิ๊บแล้วก็มีเกลือนิดหน่อยเนาะเกลือเพื่อเพื่อ อ่าให้มันแซ่บๆเดี๋ยวมันเดือดก่อนท่านผู้ชมเลย ให้มะมะเขือเฮาสุกเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่ามะเขือเฮาสุกๆมันสิแซ่บได้ท่านผู้ชมไหมมะเผ็ดนี่ก็บ่ต้องทุบเพราะว่าอ่าใครที่ชอบลูกโดด กะย่ำเอาเลยเนาะท่านผู้ชมย่ำโบบลงเลยมันสิแซ่บอืม ปาทิโทปาทิโทได้การได้การท่านผู้ชมเลย อ่า คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกทีว่าซั่นแซ่บๆอืม เอากลิ่นหอม หอมเครื่อง เครื่องพะแนงท่านผู้ชมเลยพะแนงเออเครื่องพะแนงมันหอมนะ ดูนี่ดูนี่อ่ามันหอม ใส่กับข้าวเจ้าฮ้อนๆนี่ปะทิโท เออบิดหูบ่ออกไป ว่าง่ายๆอ่าบิดหูบ่ออกอืม บางคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย เวลาแกงนี่ใช้เวลานานเท่าไหร่เพิ่นว่าบ่นานท่านผู้ชมเอ้ยเพราะว่ามันอยู่ที่มะเขือเฮา สุกเนาะส่วนเนื้อนี่ก็สุกก็บ่เฮิงแป๊บเดียวเนื้อนี่สุกแล้วรอแต่ว่ามะเขือเฮานะอ่าเนื้อเฮาก็เฮ็ดให้มันอ่อนๆแห้งคั่วเท่าใดแห้งอ่อนเท่านั้นท่านผู้ชมเอ้ยอืมแซ่บๆ กะสิใส่ประมาณอ่าสักสิบนาทีเนาะโดยกะประมาณนี่สิบนาทีก็คือสิคือสิได้เนาะคือสิได้ อืม บางคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย กินกับขนมจีนได้ไหมพะแนงเนื้อนี่กินได้ท่านผู้ชม กินได้เบิดเนาะกินกับข้าวเหนียวก็ได้ไหมได้ กินกับข้าวเจ้าได้ไหมได้เนาะกินกับข้าวเจ้าก็ได้ข้าวเหนียวก็ได้กินกับขนมจีนก็ได้เนาะเออปาทิโท แซ่บแสดงว่ามาตรฐานนะนี่อ่าคุณตาวิถีไทยเฮ็ดกับข้าวเออมาตรฐาน มาตรฐานแต่ก็บ่แม่นสากลดอกว่าเป็นมาตรฐานคือแบบเฮ็ดกินแบบบ้านๆเฮานี่แหละว่าง่ายๆไปอืม กินแบบ บ้านๆเฮานี่แหละเออ
นี่ในตู้เย็นในตู้
อ๋อน้ำมันหอย เออ น้ำมันหอยนี่ขาดบ่ได้นะน้ำมันหอยนี่ กลิ่นหอมเครื่องเทศ รอยฟุ้งขึ้นมาสองสามหลังคาเฮือนท่านผู้ชมเอ้ย คุณตาวิถีไทย กินเครื่องแกงพะแนงเนื้อนี่มันหอมตลบอบอวนใบมะกรูดเพิ่นว่าแซ่บๆเนาะเออแซ่บนะท่านผู้ชมไหม เออแซ่บรสเข้มข้นไปว่าง่ายๆอืมรสเข้มข้น ใส่เข้าไปอีกจักหน่อยนึงเพราะว่ามันมันสิ เพื่อมะเขืออันนี้สุกเนาะท่านผู้ชมมันก็สิแห้งมันก็สิแห้งเกินไป ว่าง่ายๆไปให้มัน เวลาที่เราตักกินกับข้าวเจ้านี่ให้มันมีน้ำคุกคิกคุกคิกไปว่าง่ายๆเออ ให้มันมีน้ำล้อคุกคิกคุกคิกคุกคิกอืม
เนี่ยเนี่ยมันก็ไปตำเลยเนี่ยทิ้งก่อน
เดือดแซ่บๆผดออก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 ไปโอ้ กลิ่นหอมไปสองสามหลังคาเฮือนพุ่นละนะเออพะแนงพะแนงพะแนง อืมหอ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 ม อืม เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราก็สิมาจักเบิ่งไอ้มะเขือเนาะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าหากว่ามะเขือเฮาสุกนี่ เฮาก็สิปรุงรสอ่าปรุงรสเสร็จแล้วก็ได้การเลยเออปรุงรสเสร็จแล้วก็ได้การเลย อืม มะเขือนี่มะเขือนี่อ่าบ่เฮิงเพิ่นว่าบ่เฮิงดอกมันก็สิประมาณจักสิบนาทีเนี่ยแหละน้ำเดือดๆเนาะ นี่เห็นบ่นี่ อ่ามะเขือเริ่มสุกแล้วท่านผู้ชมเริ่มสุกแล้วเริ่มอ่อนแล้วเนาะเริ่มอ่อนแล้ว อ่าให้มันเปื่อยๆเละๆจักน้อยหวานเถาะไปมันยังแซ่บอืมเพราะมันไอตัวเปลือกนี่มันสิแข็งเปลือกมันสิแข็งอืม ต้องให้มันเละๆจักน้อย อ่าเละๆจักน้อย แต่ไอตัวไอตัวเนื้อที่อยู่ด้านในนี่อ่อนแล้วล่ะตัวตัวเนื้อเนี่ยเนื้อมะเขือเนาะอ่อนแล้ว ยังเหลือแต่เปลือกมันเปลือกมะเขือที่อยู่ด้านนอก อืม สีสันเป็นตาแซบเลยได้ท่านผู้ชมเอ้ยสีสันนี่มันแซบตั้งแต่เวลาที่เฮาใส่ พวกเครื่องแกงเครื่องหยังแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะอืม เขาเฮ็ดเรียบร้อยละสำเร็จรูปละเครื่องพะแนงเนื้อนี่เออแค่เฮาเอามาใส่เนาะเอามาใส่ให้มัน สร้างสีสันความหอมเนาะเออแซ่บ มะเขือก็สิได้กาแล้วท่านผู้ชมเลยอืมแต่ว่าเขาบอกว่าเอาคุณตาวิถีไทย มะเขือมันสุกแล้วทำไมมันยังเขียวอยู่เพิ่นว่าทำไมมันดำว่า มันดำนะก็แสดงว่าเฮาคั่วสองเทื่อแล้วเนาะ คือเวลาที่เฮาสังเกตเบิ่งเวลาเฮาไปซื้อพะแนงเนื้อ หรือว่าแกงเผ็ดแกงอะไรเนี่ย เฮาสังเกตเบิ่ง ถ้ามะเขือมันดำจะแสดงว่าเป็นแกงรอบสอง คือเอามะเขือนี่มาแกงอีกรอบนึงมันดำอืมอันนี้เขาแกงรอบแรกนี่ มันสีขาวอยู่แบบนี้แหละแต่ว่ามันสีสุกนะมันสีสุกอืม ขาวแต่มันสุกเนาะอืม น้ำมันงวดลงแล้วท่านผู้ชมใส่อีกจักน้อยเนาะอืม เพื่อเพื่อให้มันให้มะเขือมันสุกเละๆคือ อ่า ว่าง่ายๆว่าเวลาที่เฮาอัน กินนี่ให้มันอ่อนละมุนทั้งมะเขือทั้งเนื้อเนาะอืมทั้งเนื้อทั้งมะเขือนี่ ให้มันแซ่บๆโลดว่าง่ายๆไปเออ บ่มเพาะคือเดียวกับแกงแกงเอ้อแกงอ้อมเห็นบ่อ้อมๆไปจักน้อยมันเนื้อมันอ่อนมะเขืออ่อนเนื้ออ่อนเนาะอืมแซ่บๆมาจักเบิ่งนู้นนี่ โอ้ได้การแล้วท่านผู้ชม มะเขือได้การแล้วเนาะมะเขือนี่ได้การแล้วได้การแล้ว เดี๋ยวคุณตาวิถีไทยสิมาปรุงบัดนี้ เครื่องปรุงอันดับแรกก็คือนี่นี่น้ำตาลปิ๊บน้ำตาลปิ๊บนี่น้ำตาลปิ๊บเนาะอืม น้ำตาลปิ๊บนี่ใส่ลายเท่าใด ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะพอเนาะนี่นี่ท่านผู้ชมหนึ่งช้อนโต๊ะพอ บ่ต้องใส่หลายมันสิหวานนะมันสิหวาน ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะพอเนาะอืม เสร็จแล้วก็มีตามด้วยรสดีเนาะรสดีนี่ รสดีใส่เข้าไปอืม รสดีแซ่บๆรสดีพอนะ เดี๋ยวค่อยๆตื่มทีหลังถ้ามันบ่แซ่บเนาะถ้ามันบ่เอ้ยนั่นแล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอย น้ำมันหอยเอาพอสมควรอย่าใส่หลายนะ น้ำมันหอยอ่าให้มันมีรสน้ำมันหอย แล้วก็ซอสซอสปรุงรสเนาะซอสปรุงรสแซ่บๆใส่เข้าไป เอ้ยคุณตาวิธีไทยเป็นตาแซ่บละเพิ่นว่าเออ โอ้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 เบี้ยวเบี้ยวกล้องเบี้ยวท่านผู้ชมเออกล้องมันเบี้ยวอืม เอาอันนี้เข้าไปจักน้อยเกลือนี่นิดนึงนิดนึงนิดนึง พอเป็นกระสายพอเป็นกระสายนะเออพอเป็นกระสายยา เพราะว่าแถวชนบทอีสานบ้านเฮานี่ หมักรสออกเป็นเค็มๆจักน้อยเออหวานๆเค็มๆนี่มักมันเถาะไปเค็มจืดหลายนี่เวลาที่เอาใส่กับข้าวนี่มันจืดมันบ่แซ่บใส่จืดๆหลาย เออบางคนบอกว่าเห็ดจางแท้คุณตาวิถีไทยเพิ่นว่าอืมเห็ดจางขนาดเนาะเพิ่นว่า
โอ้ยพะแนงใส่น้ำ
อ่า จริงๆบ่ได้เห็ดจางนะเออจริงๆบ่ได้เห็ดจางแต่ว่าคนเฮานี่มันกินเค็มขึ้นไปเรื่อยๆเข้าใจบ่ มันก็เลยเอ่อคุณหมอเพิ่นบอกว่าอย่ากินเค็มหลายมันสิเป็นโรคไตคุณหมอว่าอืม แล้วก็อย่าใส่หวานหลายให้พอแปล้มแปล้ม <laughs> เออใส่หวานหลายมันสิมันสิเป็นเบาหวานเพิ่นเว้าอืมเอา ที่นี่ก็คือสิเข้าเครื่องแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะบัดนี้พอมันงวดลงบัดนี้แล้วได้การเลยเด้เดี๋ยวคุณตาวิถีไทยสิซิมเบิ่งก่อนเนาะเห็นบ่ ซิมเบิ่งก่อนท่านผู้ชมอืม ขออนุญาตชิมหลังไมค์เนาะท่านผู้ชมเนาะอ่าขออนุญาตชิมหลังไมค์ อืม อือหือ บิดหูบ่ออกท่านผู้ชมเอ้ยอืมบิดหูบ่ออกบิดหูบ่ออก แซบละ แซบละแซบละเออ โอเคแล้วท่านผู้ชมเอ้ยอืมเก็บเครื่องปรุงเฮาก่อน มีคนถามว่าคุณตาวิถีไทยผงชูรสคือบ่ใส่ บ่ใส่ผงชูรสมันสิแซ่บบ่เพิ่นว่าบางคนถามเนาะแซ่บ เพราะว่ามันมีอยู่ใน อ่าอยู่ในรสดีอยู่แล้วเนาะ อ่าพวกแนวมันนัวๆน่ะมันอยู่ในรสดีอยู่แล้วอ่าบ่จำเป็นต้องใส่อีกเนาะอืม เอา ปิด ปิดท้ายรายการโดยตัวนี้นี่นี่นี่โรย นะโหระพา โหระพานี่ เวลาแกงเผ็ดแกงพะแนงเนื้อแกงปลาดุกเผ็ดผัดเผ็ดปลาดุก อ่าผัดชาผัดหยังนี่เออต้องมีตัวนี้เออ โอ้ แซ่บท่านผู้ชมเออ แล้วก็ เอากล้องเบี้ยวล่ะท่านผู้ชมเอ้ยเออเอาขออภัยขออภัย คุกคุกคักคักเนี่ยจักหน่อยวันเถาะไป กล้องนี่มันก็อยากอันนั้นแหละอยากรวมอยากรวมอยากรวมอืมเอา มาต่อมาต่อท่านผู้ชม ไฮไลท์ของงานก็คือนี่เดี๋ยวสิคลนก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ คลนให้พักโหระพานี่ มันเข้าอ่ามันเข้ามันเข้า แซ่บๆ พะแนงเนื้ออร่อยอ่า แซ่บๆท่านผู้ชม อ่า คุณตาวิถีไทย เนื้อนี่ก็บ่อยากปันใดดอกเอาน้ำกับมะเขือนั่นเพิ่นว่ามันแซ่บน้ำกับมะเขือน่ะเออเพราะว่าหยังเนื้อมันก็ยักยากนะเออย่ำยากเพิ่นว่าย่ำยากเออ นี่นี่นี่เห็นบ่ท่านผู้ชมแซ่บๆเอามะเขือลอยใส่ ข้างหน้าแน่เนาะท่านผู้ชมเนาะนี่ไป อุ้ย เอา นี่มากินแซ่บๆข้าวฮ้อนๆพะแนงเนื้อ เออใส่มะเขือแซ่บๆอาหารรสเด็ดเย็นนี้ครับท่านผู้ชม